นี่รถคว่ำนะครับ รถขนน้ำ ตกข้างทาง ใช่ไหมเต้ <laughs> คือ นี่ หลบกันนะครับรถหลบกัน ตกคลองตกคู นี่ นี่คนครับ ส่งน้ำครับส่งน้ำบ้านผม นี่นะครับรถขนน้ำ รถขนน้ำ น้ำดื่มนะครับโดนท่อประปาด้วย เออ ใช่ใช่นี่ แมคโครมาแล้วครับ แมคโครในหมู่บ้าน <laughs> นี่นะครับ กำลังหาทางลงก่อน แมคโครกำลังจะลงนะครับ ลงไปช่วยรถ ขนน้ำตกข้างทางเมื่อกี้ขับโดยเชษ ขับโดยเชษ มาแล้วมาแล้ว ลงมาแล้ว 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 ลงมาแล้วหน้าหน้าลอยแล้วครับ หน้าลอย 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 นี่ครับ เดี๋ยวลงเสร็จไปดูกันครับการช่วยรถดึงรถ น้ำ คว่ำ โอเค ลงแล้ว ประสบการณ์ห้าปีนะครับเชษ ขับรถแมคโคร พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปแล้ว นะครับ ทำการลาก
ตา ตาง่ายง่าย
เอา ยี่ร้อยยี่สิบ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับ เอาดึงเลยครับ
โอ้ ไม่ใช่หรอ
<laughs> โอ้ลื่นเลยวะ
ไปจะได้
โอเคจบข่าว ดูสภาพนะครับ นี่พักผ่อนน้ำ เต็มที่ครับ ฝั่งนี้ ไม่พังมาก
ได้เสียนกันไปมา